สวัสดีค่ะ แห้งใส่เสื้อแดงแห้งหน้าดำบัน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเนาะค่ะ เป็นจังไดแน่นอค่ะป้ารุณคันตะฟื้น <laughs> เปิดร้านอยู่แต่ว่าคันตะฟื้นน่ะนะคะ สวัสดีค่ะ มีผู้เขามาเบิ่งป้ารุณบ่น้อเนาะค่ะ รอบนี้เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆแสดงเป็นจังไดแน่นอเนาะค่ะ มีผู้เขามาคุยกับป้ารุณบ่น้อสวัสดีนะคะ เดี๋ยวพาเขาไปจอบเบิ่งยายทวดค่ะมื้อนี้ยายทวดบ่ออกจากในบ้าน วันนี้ทวดไม่ออกจากในบ้านเลยเนาะค่ะ เขามาแล้วซอยกดไลค์กดแชร์ให้ป้ารุณแหน่เด้อจ้าพี่น้องอิหยังคืออยู่มืดอยู่ดำอยู่บ่เปิดไฟแท้
อัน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 เจ้าบ่เฮ็ดที่ที่มันเฮ็ดเจ้าเฮ็ดนาง
อืม
นางก็จับเขาบ่ใหญ่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะจับเขาเนาะ
อ่ายายทวดกำลังแกะมาลัย
ปูนปลูกเดียว
น้องเคสคันตะเอาลงรถจ้า
เอาลงรถ
น้องเคสคันตะเอาลงรถ
อันนี้ซื้อนี้ฟัง
ฮะ
มันไหนฟอร์มสิบห้าคูณมันเลยสิบห้า
อืม
มันง่ายจากสิบตาม
ยายทวดกำลังแกะมาลัยค่ะ สวัสดีค่ะ ป้ารุณสวัสดีค่ะ ยายทวดกำลังมั่ง ยายทวดกำลังมั่งมาลัยจ้าพี่น้อง
เป็นเป็นไหนล่ะเพิ่นว่าม่วนแน่บ่ เอฟ ซี เพิ่นว่า
อืม
ไปเขาเสีย
สวัสดีจ้า สวัสดียายทวดสวัสดีนะคะ
เออมาแน่สวัสดีเพิ่น
<laughs>
เออสวัสดีค่ะ อันอัก
เดี๋ยว ป้ารุณหาหมองนั่งดีๆก่อน ป้ารุณฮ้อนค่ะคันเขามาในเฮียนละฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
แอร์แอร์
แอะแอะเออก็บ่บ่ได้นั่งโดนปานนั้นเว้ย
บ่
บ่นั่งอยู่นำโดนเด้อ
บ่บ่โดนเขาว่า
สวัสดีจ้ะป้ารุณสวัสดีนะคะ โอ้ย ลุกกะโอยนั่งกะโอย
แก่นางแล้วเรียกแก่แล้ว สลาแล้ว
ป้ารุณน่ะลุกกะโอยนั่งกะโอยละจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ ยายทวดกำลังแกะมาลัยค่ะ
แกะอัน ให้กระถามสิแกะแล้วบ่ได้แกะเพิ่นเอาเอาลงมา
สวัสดีป้ารุณยายทวดสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาเว้นหันพ่อกับป้าอูค่ะรอบคำมาพ่อกับป้ารุณ วนเวียนกันอยู่นี่แหล้วเนาะจ้าพี่น้อง
อันตาอูเพิ่นก็บ่ได้มาติ มาก็มา
อันจังสิก็เอาไปไว้แหน่เสียดายมันให้ตน
เอาก็บ่ทัน
ผู้ใดบ้างเอา นี่ยังขับรถคือเบรกแห้งค่ะเสีย
ผู้ใด ฮะ
น้องเครียด ที่เห็นรถรถลุ่งมันหันคือ
อันนั้น มันมีแบบมีสิบห้าร้อยมันเอาไป อ่างหนึ่ง แต่กี้หมื่นหมื่นกว่าโลดเดะนี่ดอกใหญ่ๆจั่งซี้ ซุมื้อมาลัยมันได้ซั่วได้เบิดซุคนเนาะ มันก็สูงลงคือว่านั่นล่ะ บ่ให้ ตอนห้าหมื่นเทื่อห้าหมื่นเจ้า หกหง เรื่องใดบ่มีแล้ว ถามซั่ว
สวัสดีค่ะแม่ครูก็มาคุยกับป้ารุณบ่น้อเนาะจ้ะ
ได้บ่
ไล่ในอะในในช่องใน YouTube โอ้มีเหล็กมีแหลมมีเข็มพร้อมตัวนี้
เห็นบ่ อันนี้เอาไปไว้นะ มันสิเหยียบคนมันสิเหยียบ ขาคน อันอันก็เลยแกะยากพี่น้อง
อยากโรดเอา
โพดอยู่เดะไปตากแดดเบิดมื้อก็ยังตากเนาะ มันไปมันมันบ่ฮอดบ้านก่อนพู้นบ่ว่าหั้น
แล้วบ่ฮู้เออฮอด ปวดหัว
บ่เอามันนั้นไปอันเอาอัน เอาไปเอามาเอามา ไม่คิดว่า
โอ้ย
สิ่งเลย
ไปทางไหนมาทางไหน
นี่แม่ยายมันขึ้นมาเลยบ่
เราอยู่ถึงกรุงเทพ
ออกยากเนาะ จั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ยฝนคือบ่ตกแต่น้อ ฝนทางยโสธรบ่ตกจักเม็ดพี่น้อง ไปทางสารคามทางพุ่นเขาเจ้าว่าน้ำบ่อืด เขาสิบ่ตายเบิดติพี่น้อง เขาเป็นตาตายเบิดดอกคันมันเป็นแนว พี่น้องเอ้ย แม่แม่เพิ่นให้มาก็ แกะไว้ให้มันแกะไว้ให้เพิ่น ยายทวดบ่ค่อยนั่นค่อยเอา ไปใส่ดอก
สวัสดีค่ะ
บ่ค่อยเอาไปใส่
เข้ามาแล้วซอยกดไลค์กดแชร์ให้ป้ารุณเด้อค่ะพี่น้อง
แห
มาคุยกันค่ะ ดูเบิ่งยายทวดแกะมาลัยค่ะ เพราะว่าน้องเคสคันตาเอาลงรถเนาะค่ะ
อืม
กรุงเทพตกทั้งวันเลยยายทวดฝนว่าซั่นโอ้ยเนาะค่ะ
โอ้ยจะมันบ่ตกเด้
แต่ว่าบ้านเฮาบ่มีฟ้ามีฝนเนาะ
อ บ่มีแล้งเด้พี่น้อง
แห้งแล้งจ้าปีนี้
แต่ว่ากาก็หน้ากะดำแล้วเบิดอยู่
หญ้าก็พอดีกำลังเกิดล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันได้มันบ่มีน้ำขังเนาะจ้าบ่มีน้ำขังก็
ทางเกิด
มันก็เริ่มจะเกิดแล้วเนาะค่ะ
อืมคันบ่เฮ็ดนาก็สิเกิดหญ้า แฮ่งสิเกิดหลายกว่าเก่าเกิดฮอด
ซื้องัวมาเลี้ยงบ่ <laughs> ป้าให้หญ้าเกิดบาดซื้องัวมาเลี้ยงบ่จ้าพี่น้อง <laughs> ส่งคือสิคือเนาะ
โอ้ เพิ่นว่า
ยายทวดแกะมาลัยวนไปจ้า ว่าซั่นค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็แกะบ่ทันแล้วเนาะค่ะ ยายทวดเพิ่งก็กำลังแกะนะคะ
อัน หญ้าเกิดคันเอางัวมาเลี้ยงก็ย้านมันตายลูก
<laughs>
ย้านเป็นโรคตาย
ยายทวดแกะมาลัยวนไปจ้า
แกะไปนี่ให้เพิ่น แกะไว้ให้น้องเคส เอาไปเมียนให้พุ่นละให้เพิ่นเรื่องพุ่นละ
เด็กๆเก่งมากเมื่อคืนขอบคุณนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ สวัสดีค่ะป้ารุณยายทวดยายสุขสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แรงแหงมายามในเด้อมายามแรงในเด้อพี่น้อง เบิ่งแรงซอยกัน
ค่ะ ยายทวดก็กำลัง มื้อนี้ก็พอดีเนาะค่ะ คุณค่ะ พอดีของน้องเคสก็มา มาหลายกล่องเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นก็ แพ็คของแพ็คของแพ็คอันนี้อยู่เบิดมื้อเนาะค่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนนอนตื่นขึ้นก็แพ็คของเลย
นอน นอนตื่นขึ้นก็แพ็คของเบิด จักกล่องละหก
นอนนอนตื่นขึ้นก็แพ็คของแพ็คหยังค่ะ เตรียมตัวเอาไปไปส่งมื้ออื่นเนาะค่ะ
ส่งอื่นไปส่งมื้ออื่น ไปโรงเรียน
ผู้ใดสั่งทางด้านขนมอบกรอบเนาะค่ะ ทางด้านขนมอบกรอบนำน้องเคสเนาะมื้ออื่นจั่งจะทยอยส่งเนาะค่ะ
ส่งหลายมื้ออื่น
สวัสดีค่ะยายทวดป้ารุณสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ มื้ออื่นส่งขนมจักลังหกลัง นั่งคิว
ค่ะ มีหลายๆท่านเนาะอยากเบิ่งว่ายายทวดแกะมาลัยอีหลีบ่หรือว่าเอาไว้ท่าคล้องรอบหน้าเนาะค่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่เอาไว้
<laughs> หรือว่าเอาไว้ท่าคล้องรอบหน้าว่าซั้น
โอ้
มาลัยวนไปบ่ค่ะ
ย
แต่ว่ายายทวดแกะเรียบร้อยค่ะ
บ่เคยเฮ็ด บ่เคยเฮ็ดดอกค่ะมาไล่วนไปวนมาบ่เป็นบ้าเงิน ก็บ่เฮ็ดแนวเพราะว่าบ่ได้มักศักดิ์ศรีดอกคันแม่ เอฟ ซี ให้ก็ได้แม่ เอฟ ซี
เพราะว่าจั่งใดก็
อืม
แต่ละรอบเนาะค่ะแม่แม่เพิ่นก็
แม่แม่เพิ่นก็
มาลัยน้ำใจมาลัย
มาไล่น้ำใจค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะแรงสนับสนุนบ่ว่าจะเป็นซื้อบัตรจองตั๋วเนาะค่ะแล้วก็มาลัยค่ากับข้าวกับน้ำอิหยังต่างต่างเนาะค่ะ
จ้ะ เด็ก ค่ากับข้าวกับน้ำอืมก็บ่มีแนวไป
ทุกรอบทุกรอบเนาะค่ะก็
ทันได้หาแนวไปต้อนไปฝากเพิ่นก็ค่อยทยอยฝากไปนี่ล่ะถ้าแม่ เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดได้ทั้งลูกทั้งหลานก็ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆแม่ เอฟ ซี ก็ได้แม่ เอฟ ซี ทั้งผู้เพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดอยากมาสู่ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆผู้เพิ่นให้มาลัยก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อช่วยเหลือลูกเต้าช่วยเหลือลูกหลานแม่ยายทวดนี่ล่ะคันเพิ่นบ่ให้ยายทวดก็บ่มีแกะดอกอืมเอาไปใส่ติดไปพี่น้องให้แม่ เอฟ ซี ให้ก็ได้แกะแกะไว้ก็ก็บ่ค่อยใช้ดอกเงินเพิ่นน่ะก็บ่เป็นธุรกิจหลายอืมหลาย
อย่าสนใจค่ะพวกมือบ่พายเอาอั่นเท้าลาน้ำว่าซั้นเพิ่นว่า <laughs> ทรงคืออยู่ค่ะ
ฮะ
<laughs> เพราะว่า ถ้าลางเทื่อทางด้านแม่แม่เพิ่นก็ว่าเออถ่ายตอนไอ้ยายทวดแกะมาลัยให้เบิ่งแหน่เนาะค่ะมื้อนี้ป้ารุณก็เลย ดูวนห้ารอบแล้วป้ารุณสนุกมากขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไอ้จักหน่อยนี่เนาะค่ะเดี๋ยวป้ารุณจะไปไลฟ์สดในเพจอยู่เนาะค่ะซ้ำบ่ทันได้ค่ำเพราะว่ามื้อนี้เองป้ารุณเองก็บ่มีคลิปมีหยังลงเนาะค่ะก็เลยถือโอกาสเนาะค่ะ ถือโอกาสไลฟ์สดในช่องเนาะค่ะจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆที่ยังติดตามกันตลอดเนาะค่ะขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะเด้ออายุมั่นขวัญยืนเออ
ขอบคุณค่ะ
จังไดก็ดีอกดีใจล่ะพี่น้องเอ้ยแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นช่วยเหลือช่วยสนับสนุนก็ดีใจดีใจอืม ดีใจเพิ่นว่ามายามแหน่เด้อ
ค่ะ เดี๋ยวป้ารุณจะ อั่น เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวป้ารุณจะไปไลฟ์ ไลฟ์ในเพจเนาะค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็ เอาลงแทนคลิปเนาะค่ะ จั่งใดก็อย่าว่าป้ารุณเด้อเนาะค่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันในเพจเนาะค่ะพี่น้อง จั่ง จั่งมาเว้ามาคุยมาจากันอีกเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
แปดปี